รถดับเพลิงมันเลยเข้ามาไม่สะดวก
สวัสดีนะครับทุกคน
พักสักครู่ครับผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
วันนี้เราจะมาพากย์นรกกันนะครับทุกคน วัดทำไมกระตุกวะ เอาพยายามคิดเลยนะครับ
จำที่สองได้ด้วย
มาเริ่มกันนะครับ
มีแบ่งปันใหม่
เป็นหนึ่งนะ เป็นเสียงก่อนการการลิขสิทธิ์เขา
Enfagrow A Plus Micro Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love
เดี๋ยวนะ กูรู้สึกไม่ค่อยสบายไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยมึงเองไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราออกมาเฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ ไอ้หมาโง่ไอ้หมาควายหมาเหี้ย อยากอยากกูรู้นะว่ามึงชอบดูหีหมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย คิดว่าหลอกมาแล้วมันตลกมากเหรอไอ้เหี้ยสัตว์รู้นะกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเปรตไอ้เด็ก นรก กูไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดแล้วว่ากูโง่ กูโดนมึงกัดแกล้งทุกครั้ง ที่กูมาอยู่บ้านนี้ มึงไม่เข้าใจความรู้สึกกู มึงทำอะไรกูนะไอ้เหี้ยไม่ไม่อย่าอย่าจะบอกไม่ไม่ กูจะทำมึง เพื่อความ รักยังไงล่ะ เจ้าจะได้ตายเร็วๆนี้ รีบตายซะอีเหี้ย มึงจะตายใช่ไหมสัตว์ ไม่กูยังไม่อยากตายไอ้เหี้ยปล่อยกูเถอะ แต่ไงมึงก็ต้องตายเพราะความสงบสุขของมาเรียวว้า ตอนนี้กูรู้สึกสบายมากไม่เคยกวนตีนกูเลย ใช่อุทิศเขาโดนรถชนและโดนจับเข้าคุก ไปนอนกับ น้ำจิ้มกะปิ อย่างความโง่ โอเคจบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย